กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอยู่ในช่วงวันละเรื่องวันละเพลงครับวันนี้ท่านจะได้รับฟังเพลงเพราะๆนะครับจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 11 ชีพจรลงเท้าครับ
ครับผมนะฮะซึ่งจะมีผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบทเพลงนะครับไปสอบถาม2คนนี้เลยครับผมขอต้อนรับนะครับครูไก่ดร.สุรัตน์จงดานนะครับแล้วก็พี่อาร์มกรการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เท่ง
ครับ
ถามเลยวันนี้เอาเพลงไหนมา
วันนี้เป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากๆเป็นเพลงที่แฟนๆแม่ๆชอบเป็นพิเศษชื่อเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
อ๋อ
ซึ่งคำร้องเนี่ยโดยคุณโกลำลูกกานามปากกาพิจิกส่วนทำนองเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มาจากเพลงไทยเดิมลาวดำเนินทราย
เหรอ
แล้วจากลาวดำเนินทรายเนี่ยมาเป็นฉันรักเพลงลูกทุ่งได้ยังไงเนี่ย
มันต้องผ่านการเรียบเรียง
นั่นน่ะสิ
คนนี้เลยครับครูโช้ยจักรพัฒน์เอี่ยมหนุนครับอันนี้คือที่สุดเลยนะฮะซึ่งเพลงนี้ก็มีความภาคภูมิใจของพวกเราเพราะว่าทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมประกาศเป็นรางวัลเพชรในเพลงประจำปี
ครับ
2566 ครับ
โอ้โห
สุดยอด ซึ่งทางพิจิตรประภาสชนชลานนท์ศิลปินแห่งชาติประจำปี 2561 สาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีสากลและนาฏศิลป์สากลนะครับก็ได้รับเกียรติเป็นผู้ชนะเลิศรางวัลผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งจากเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งเพลงนี้แหละซึ่งแน่นอนคนที่ร้องขวัญใจแม่ๆน้องไรอันกาดบัณฑิตครับ
โอ้ครับผม
คุ้นเคยดี
บทเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรฮะ
ก็ต้องบอกว่าแรกเริ่มเกริ่นก่อนถ้าพูดถึงเรื่องการประพันธ์เพลงของพี่จิกแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นในการแต่งเพลงนี้มาจากเอาไปประกอบรายการชิงช้าสวรรค์จุดเริ่มต้นนะ
ทำนองเพลงแต่แต่แต่
แต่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 
แต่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 
นี
นี่โอ้โห
่ร้องแล้วมันต้องมีจังหวะนะเพลงนี้ก็เปิดตัวนะครับครั้งแรกในรายการชิงช้าสวรรค์ในปี
ครับ
2022 เนาะซึ่งพี่จิกประภาสเนี่ยก็ได้แต่งคำร้องขึ้นมาใหม่แล้วก็ใส่ทำนองลงไปในเพลงลาวดำเนินทรายซึ่งทำนองเพลงประจำรายการชิงช้าสวรรค์เนี่ยตั้งแต่ปีที่1นะถ้าย้อนกลับไปนะครูไก่น่าจะจำได้
เนี่ยทำนองนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้ว
2547 อุ้ยถ้านับนิ้วนี่คือ
47 จะ 20 ปีแล้วครับชิงช้าสวรรค์
กำลังจะก้าวเข้าสู่ปี 20 นะครับ
ใช่ครับ
เนื้อหาเพลงน้องอาร์มเนื้อหาเพลงเขาไม่ได้พูดถึงอะไร
เนื้อหาของเพลงเพลงนี้ก็แน่นอนมันมีคำว่าลูกทุ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความนิยมของบทเพลงเพลงลูกทุ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตั้งแต่อดีตจวบจนถึงวันนี้เลยมีส่วนประกอบที่เอาเรื่องราวของวิถีชีวิตคนไทยความเป็นอยู่การดำรงชีวิตของคนไทยต่างๆนานาเข้ามาให้เห็นภาพในเพลงเพลงนี้ครับ
ใช่ แล้วเพลงดำเนินทรายนะครับมีที่มาที่ไปมาจากอะไรครับครูไก่ครับ
ต้องถามครูแล้ว
ต้องบอกว่าเพลงนี้จะอยู่ในเพลงที่เราเรียกว่าเพลงสำเนียงลาว
อืม
อ๋อ
เพลงไทยเดิมเนี่ยเราเรียกว่าไทยเดิมก็ได้กันนะไทยเดิมมาถูกบัญญัติในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเพื่อจะเรียกเพลงไทยโบราณน่ะ
ครับ
ครับ
ว่าเพลงไทยเดิมไทยเดิมเราเนี่ยเราจะเรียกว่าเพลง12ภาษาใช่ไหม
ครับ
12ภาษาคือออกสำเนียงต่างชาติต่างๆที่เรียกว่าชาติ12ภาษาเช่นพม่าลาวจีนแขกฝรั่งอันนี้อยู่ในเรียกว่าลาวดำเนินทรายและเชื่อว่าเป็นทำนองเก่า
อืมอืม ครับ
แต่ว่าเหนือแต่เดิมเนี่ยเชื่อว่า ลาวดำเนินทรายเนี่ยจ่าเพ่นพยองยิ่งหรือจ่าโคมเนี่ยซึ่งเป็นนักสักวามีชื่อเนี่ยเป็นคนแต่งขึ้นมาใช้ในการเล่นสักวาอย่าลืมว่าในชุมชนกรุงเทพแล้วเนี่ยเมื่อก่อนต้องกวาดคนลาวเข้ามาเนี่ยเป็นประชากรเนี่ยเยอะมากแล้วจะมีการเล่นเพลงสำเนียงลาวนี่เยอะเป็นเพลงพื้นบ้านและต่อมาก็ไปถูกเล่นสักวาสักวาคืออะไรอีก
อืม
นั่นน่ะสิ
อา
สักวาหวานอื่น
มีหมื่นแสน
หมื่นแสนไม่เหมือนแมนพจมานที่หวานหอม
ที่หวานหอม
เป็นกลอน
กลิ่น เป็นกลอนแต่สักวาเล่นโบราณเนี่ยเขาแต่งกลอนสดแล้วก็ต้องให้วงมโหรีบรรเลง แล้วเล่น
อ๋อบรรเลงสดๆเลย
บรรเลงประชันกันจะต้องว่ากรสักวาประชันกันใช้กวีสองฝั่งด้นสดแต่งแล้วก็ส่งให้นักร้องร้องสดทันทีเลยแล้วก็เรียกเพลง
โอ้เหรอ
เก่งจัง
อ๋อ
แต่จ่าเพ่นพยองยิ่งเนี่ยจ่าโคมเนี่ยนะยังไม่ใครมีทราบประวัติที่แน่นอนแต่ชื่อท่านเนี่ยแต่งในเพลงทำนองหลายเพลงแล้วก็บทสักวาหลายบทและบทละครด้วย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าสันนิษฐานว่าท่านน่าจะมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ที่5แล้วล่ะฮะแต่ว่าลาวดำเนินทรายเนี่ยนิยมเล่นสักวาสักวานิยมมาต้นรัตนโกสินทร์เฟื่องฟูที่สุดในสมัยรัชกาลที่3แต่ว่าลาวดำเนินทรายเนี่ยในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยพญาประสานดุริยศัพท์
อืม
ครับ
คือแปลกประสานศัพท์เนี่ย เป็นผู้คิดดนตรีสำหรับบรรเลงและขับร้องขึ้นผสมอีกทีหนึ่งในทำนองเพลงไทยเดิมแต่อย่าบอกว่าลาวดำเนินทรายเนี่ยมันยังแยกออกไปอีกก็คือเป็นลาวดำเนินเกวียน
อืม โอ้
อาคุ้นเคย
แล้วลาวดำเนินเกวียนก็คือเพลงลาวดวงเดือน
เดือนใช่
อ๋อ
ที่เราเล่าไปแล้วผ่านมาแล้วแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เป็นอัตราหน้าทับเรียกว่าอัตราหน้าทับลาวหรืออัตราหน้าทับสองไม้เป็นแบบแผนไทยเดิมนะครับและต่อมาอีกคือเพลงมันแยกออกไปได้อีกนะครับ
พัฒนาต่อ
พัฒนาต่อและดาวดำเนินทรายที่ว่าทางเปลี่ยน
ครับ
เนี่ยก็คือหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงซึ่งท่านก็เป็นศิลปินเอกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6แต่ว่าท่านโด่งดังอยู่ช่วงราชสำนักรัชกาลที่7
อืม
ครับ
จนถึงรัชกาลที่9นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วเมืองก็คือหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงเนี่ย
อืม
นำมาปรับเป็นทางเปลี่ยนให้อีก แล้วยังไม่อีกมีลาวดำเนินทราย
ครับ
ครับ
ลาวดำเนินเกวียน
ครับ
อา
แล้วยังมีเพลงบทพระราชนิพนธ์อีกอันหนึ่งชื่อว่าลาวดำเนินดอยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ทรงแต่งล้อลาวดำเนินทรายลาวดำเนินเกวียนเป็นลาวดำเนินดอยเมื่อครั้ง้ที่ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เพื่อไป
โอ
ขึ้นบนเขา แล้วก็
อ๋อ
ทรงกว่าจะปีนเขาขึ้นไปเนี่ยท่านบอกว่าขาจะหลุดแล้วเอ่ย <laughs> คือ
อืม
ในหลวงรัชกาลเก้าก็เดินเดินเดินไปแต่ท่านเนี่ยเดินไม่ไหวเดินไม่ทันนะครับก็เรียกว่า
อ๋อ
ลาวดำเนินดอย
เดินขึ้นดอย
อ๋อ
เดินขึ้นดอย ยังไม่พอยังไม่พอ
เออ
ครับ
แล้วก็สมัยที่เรียกว่ารูปแบบสังคีตสัมพันธ์ของสังคีตสัมพันธ์คือดนตรีไทยที่มาปรับเป็นสากล
ครับ
โดยวงกรมประชาสัมพันธ์หรือพูดง่ายๆก็คือต่อมาก็คือคุณครูเอื้อสุนทรสนานแต่ว่าสมัยก่อนที่ท่านอยู่ในกรมประชาสัมพันธ์อยู่
ครับ
ท่านก็เอาเพลงนี้ มาเป็นดนตรีสากล
ครับ
ทำนองที่เรียกว่าทำนองเพลงลูกกรุงในยุคหลัง
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นเพลงชื่อกันว่าสัญญาสวาทร้องโดยครูพยงมุกดา แล้วก็ขยายต่อไปอีกก็
อ๋อ
ครับ
คือเพลงคืนพิศวาสครูสมานกาญจนพรินทร์
อ๋อ
ทำนองนี้มันสามารถเอาไป ทำได้หลายเพลงเป็นเพลงลูกทุ่งก็ได้เพลงลูกกรุงก็ได้เพลงไทยเดิมก็ได้เพลงไทยเดิมทางเปลี่ยนก็ได้เพลง
ครับ
อืม
ไทยเดิมแบบเพลงเถาก็ได้เพลงเถาคือขยายอัตราขึ้นเป็น3ชั้น 2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียว
ครับ อืม ครับ
นี่ก็เป็นเพลงเถาก็ได้ครับ
โอเคคุณไก่
ครับ
เพลงนี้การแสดงโชว์อ่ะคุณไก่คิดว่ามันจะโชว์ยังไง
ต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเปิดตัวไรอันเลยทีนี้เปิดตัวเขาเนี่ยถ้าเอาโชว์สวยๆเราไปกบเนี่ยเขาไม่ได้
เออใช่ อืม
นั่นน่ะสิ
<laughs> ก็เลยบอกว่าเอาไรอันร้องคนเดียวไปเลย
อืม
เออ
คนเดียวเอาอยู่แล้วก็บอกว่าเพลงนี้ใครๆฟังแล้วก็ต้องนึกถึงไรอัน
อืมใช่
เพราะไรอันเกิดจากเวทีลูกทุ่งและถือว่าเป็นซิงเกิลที่2ของไรอันด้วยนะครับ
อื
อืม
นี่แหละแม้ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ม
อยาก
นี่
นี่ไง
ดูนะครับครู
นี่ไงโชว์ไม่ธรรมดาแล้วแหละ
ครับผมอ่ะ
ใช่ครับ
แหมเกริ่นซะขนาดนี้บทเพลงนี้ครับ ฉันรักเพลงลูกทุ่งร้องโดยไลอ้อนกาดบัณฑิตเชิญครับ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง ที่อยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา ที่อยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้งนี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลืนกลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างก น ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉัน รักเพลงลูกทุ่ง
เอ
เอาละครับวันนี้ครับก็ได้รับฟังบทเพลงนะครับอันแสนไพเราะนะครับเต็มอิ่มกันไปเลยนะครับทั้งได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับเพลงนะครับแล้วก็การแสดงอีกด้วยนะครับผม
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับดร.สุรัตน์จงดาและน้องอามกรกันครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ
บขอบคุณครับ